สวัสดีครับผมสำหรับดวงของท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับในช่วงที่ 16 ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับเป็นช่วงที่ชาววันจันทร์อาจจะมีความทุกข์ทั้งหลายเกิดจากความคิดของเราเองการวิตกกังวลของเราเองนะครับท่านที่ทำงานประจำครับจะรู้สึกว่าช่วงนี้งานเราน้อยลงกว่าปกติคนค้าขายก็รู้สึกว่ากิจการของเราดูเหมือนมันจะไม่ค่อยคึกคักนะครับแต่อุปสรรคใดๆก็ตามท่านจะฝ่าฟันเอาชนะได้ด้วยตัวของท่านเองครับต้องมั่นคงกับเป้าหมายอาจปรับรูปแบบของวิธีการถ้าท่านทำได้อีกไม่นานก็จะมีข่าวสารเรื่องงานที่รอคอยมานานเข้ามานะครับเรื่องของความรักครับคนที่กำลังจีบกันอยู่ดูเหมือนมีแววว่าอนาคตอาจจะสดใสมากขึ้นนะคนมีคู่ครับให้ความช่วยเหลือแล้วก็ให้คำปรึกษากันดีครับ สุขภาพครับระมัดระวังความเครียดอาการปวดเข่าแล้วก็ระบบสายตานะ สีมงคลในช่วงนี้คือสีน้ำตาลแล้วก็สีเทาครับการทำบุญเสริมดวงครับสักการะบูชารัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 9 แล้วก็เทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะนะครับ